สวัสดีชาวชุมนุมคณิตวินเทจของเรานะครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันจันทร์นะครับที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ ก็มาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ กับการแข่งขัน รถมินิโฟร์วิลชิงแชมป์โลกของชุมนุมคณิตวินเทจครับ หรือคณิตวินเทจ จี พี ครับทั้งในรุ่น จี พี วัน แล้วก็ จี พี ทู ครับ วันนี้ครับก็ เริ่มคึกคักครับทั้งเช้ากลางวันแล้วก็ช่วงเย็นเลยทีเดียวครับ หลายทีมเริ่มมาทดสอบนะครับ ที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็น Army Racing Team ครับ ทีมน้องใหม่ของเราครับ ที่ลงแข่งในรุ่น จี พี วัน เลยนะครับ แล้วก็นี่ก็ช่วงเช้าว่าวันนี้ อันนี้เป็นช่วงเย็นครับ ช่วงเย็นก็จะเป็นทีม เค ไซ เอ็น จี ครับ ก็อยู่ในรุ่น จี พี ทู ครับ คันนี้ครับ ก็เป็น เต็งหนึ่ง ของรายการนี้นะครับ ก็ยืนคู่กันครับ ก็เป็น วงศกรสุตคารกับธนากรพาโลครับ สองเพื่อนรักครับ ก็ สำหรับ First Fire Cup ก็ First Fire Cup หนึ่ง ก็ขึ้นไปแข่งในรุ่น จี พี วัน นะครับ ส่วน First Fire Cup สอง ก็ยังแข่งในรุ่น จี พี ทู อยู่ครับ ก็ที่เห็นอยู่ครับ ก็จบไปแล้วกับการลงทดสอบนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่าผลการทดสอบเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าเราจะแข่งขันกันในวันพฤหัสบดีที่ อ่าที่ หก พฤศจิกายนนะครับ ก็คือเราจะแข่งกันทุกวันพฤหัส เพราะฉะนั้นนะตั้งแต่วันศุกร์ จันทร์อังคารพุธก็จะเป็นช่วงการทำ Fast Test Lap นะครับ ก็คือ นำรถมาทดสอบความเร็วครับ เพื่อให้ติดหนึ่งในเก้านะครับ ในแต่ละรุ่นทั้งในรุ่น จี พี วัน และก็ จี พี ทู ครับ จะคัดแค่เก้าคันเข้าไปแข่งในรอบสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มในวันพฤหัสบดีครับ ก็หาแชมป์แต่ละสนามในสนามที่หนึ่ง ก็จะพามาดูในตารางครับว่า แต่ละ วันนะครับ จะมีช่วงไหนบ้างสำหรับให้แต่ละทีมมาทำ Fast Test Lap นะครับ ก็อย่างเช่นวันนี้วันจันทร์นะครับ ก็จะมีทุกช่วงเช้าเลยครับ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ครับ คอยมา อยู่นะครับที่สนามเพื่อ อ่าเพื่อมีที่ไหนที่จะสะดวกขึ้นมาจะจับเวลาในช่วงเช้านะครับ ก็อย่างที่เราเห็นในช่วงต้นคลิปครับ ก็มีทั้งช่วงเช้า ช่วงพักกลางวัน แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ก็วันจันทร์ครับ ก็จะมีทั้งสามช่วงเลยครับ ช่วงเช้าว่า เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ แล้วก็มีช่วงพักเที่ยงครับ ก็จะเป็นเที่ยงถึงเที่ยงสิบนาทีนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ก็เป็นไปตามที่เห็นในตารางเลยครับ สำหรับ การให้ลงมาทำ Fast Lap นะครับ ส่วนวันพฤหัสบดีก็จะจบนะครับ ก็คือวันพุธเนี่ย ช่วงเย็น สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย จะเป็นช่วงสุดท้ายของการให้ทำ Fast Lap หลังจากนั้นก็จะสรุป เก้าคันที่เร็วที่สุดนะครับ จะได้ ไปแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม แล้วก็ไปสู่รอบชิงชนะเลิศในวันพฤหัสบดีนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับวันนี้ครับในรอบการทำ Fast แลป นะครับ ก็เราจะเห็นตารางตีคู่กันเลยครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็น ฝั่งของในรุ่น จี พี ทู ครับ ในรุ่นรองครับ แล้วก็ฝั่งฝั่งขวานะครับ จะเป็น ในรุ่น จี พี วัน นะครับ จะเห็นความเร็วเลยว่า สนามที่หนึ่งแม้ว่า จี พี ทู เนี่ยจะเป็นรุ่นรองนะครับ ก็ความเร็วไม่ได้เป็นรองในรุ่น จี พี วัน เลยนะครับ เนื่องจากว่าสนามที่หนึ่ง กับสนามที่สี่เราจะแข่งทั้งหมดสี่สนามเนี่ยสนามหนึ่งกับสนามที่สี่เนี่ยจะเป็นสนามที่ไม่มีอุปสรรคนะครับ ก็จะสามารถทำความเร็วได้สูงสุดนะครับ แต่ในรุ่น จี พี ทู เนี่ยจะจะเกิดปัญหาในสนามสามกับสี่เพราะว่าจะไม่มีชุดถ่วงอย่างที่บอกครับไม่มีชุดถ่วงเพราะว่าสนามสอง สามเนี่ยจะมีจัมป์เข้ามา เพราะฉะนั้น ก็จะเสียเปรียบนะครับ การแต่งรถก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับสำหรับในรุ่น จี พี ทู ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเรามาดูกันเลยครับในผลของการทำ Fast Lap ในวันนี้นะครับยังเหลืออีกสองวันนะครับ ในวันพรุ่งนี้แล้วก็วัน พุธนะครับยังมีเวลาอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ครับ ผู้นำเปลี่ยนแล้วนะครับ ทีมที่ทำความเร็วได้เร็วที่สุดตอนนี้เป็น First Fire Club ทู วันนี้ครับเมื่อเช้านี้ครับ มากดเวลาครับ เจ็ดจุดสี่สอง แล้วก็มาช่วงเย็นล่าสุดกดมาที่ เจ็ดจุดสามสอง นะครับ กดเวลามาได้เร็วจริงๆครับ ซึ่งเจ้าของสถิติโลกในสนามนี้นะครับ ในรุ่น จี พี ทู เนี่ยก็เป็น First Fire Club วัน ซึ่งเป็นทีมในสังกัดเดียวกันนะครับ ซึ่งซึ่งทีม First Fire Club วันตอนนี้ขยับไปในรุ่น จี พี วัน แล้วนะครับ ก็ ถือว่าไม่เร็วทีเดียวครับสำหรับ First Fire Club ทู ครับ ทีมในสังกัดโรงงานเดียวกันนะครับ ซึ่งเจ้าของทีมก็คือวงศกรสุตคารครับ กดมาที่ เจ็ดจุดสามสอง นะครับ ก็ เหนือความคาดหมายครับเร็วจริงๆครับ แล้วก็ทีมที่กดเวลาเป็นอันดับที่สองครับ วันนี้ครับ ของธนกรพะโลครับ ที เอ็น เค Synergy วันครับ กดมาที่ เจ็ดจุดสี่สอง ครับ ห่างกัน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ วินาทีเลยนะครับ นิดเดียวครับ เคลียร์ทางด้านของ Factory พี อาร์ เอ็น นะครับ ที่ เมื่อวันที่หนึ่งครับ ยังขึ้นนำเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่ที่ แปดจุดเก้าหนึ่ง ครับ ตอนนี้หล่นมาเป็นอันดับที่สามนะครับ ก็ยังถือว่าปลอดภัยครับ ในแถบสีเขียวนี่คือแถบที่จะได้ผ่าน นะครับ จะได้ผ่านเข้าไปแข่งในรอบสุดท้ายครับ ทีมที่อยู่ในแถบสีเขียวยังมีโอกาสนะครับ ก็ไปดูอันดับที่สี่ครับ เอ็น พี Speed Up ครับของนพเก้าครับ เก้าจุดศูนย์สอง ครับ ก็ยังไม่ได้มาทดสอบเพิ่มครับ เหมือนกับ Factory พี ไอ นะครับ ก็เหมือนยังพอใจกับเวลาครับ ก็ยังสบายๆอยู่นะครับ แล้วก็ Hot Shot Speed ไนน์ ทีมเอเชียครับ อีกหนึ่งของทีมโรงงาน Hot Shot Factory ครับ เก้าจุดห้าเจ็ด ยังเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ไม่ได้ลงมาทดสอบครับ ก็ยังเป็นสถิติของเมื่อวันที่หนึ่งอยู่ครับ แล้วก็มี เค ที เอ็น Super เก้าจุดแปดสอง ที ที แมนไซ Tag Team สิบจุดศูนย์สาม Hot Shot เอ อาร์ ซี ยี่สิบสาม สิบจุดสามสี่ เอ ดี วี Mad Sci Tag Team สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ และ สาม ทีมที่ล่วงไปนะครับ ก็มี วี ไอ เอส Mad Sci Tag Team พี เอ็ม สี่สิบห้า ของ สี่ทับห้า ครับ แล้วก็ Sci Public Health สี่สิบหก จากม สี่ทับหก ครับ สาม คันนี้นะครับ วี ไอ เอส Mad Sci พี เอ็ม สี่สิบห้า Sci Public Health สี่สิบหก ก็ถ้าไม่มาทดสอบเพิ่มนะครับ ไม่ไม่มาจับเวลาเพิ่มเนี่ย ไม่แก้ไขนี่ก็น่าจะหลุดไปครับ สนามนี้เพราะว่าหล่นมาครับ ต้องการแค่ เก้า คันเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีเวลาครับในวันพรุ่งนี้กับเรือนี้ แล้วก็ยังมีซึ่งคาดว่าพรุ่งนี้ก็จะมีอีกหลายทีมในรุ่น จี พี ทู ที่ยังไม่ได้ทดสอบเวลาก็จะมาจับเวลาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทีมที่ทำเวลา อ่าเกิน สิบ วิเนี่ยก็ต้องหนาวๆร้อนๆนะครับ ไปดูในรุ่นของ จี พี วัน กันบ้างครับ วันนี้ก็เมื่อวันที่หนึ่งครับ เป็น พี พี Generation นะครับ ของภูผามั่นคงภูลสวัสดิ์กดมาที่ เจ็ดจุดสี่แปด นำเป็นผู้นำนะครับ แต่วันนี้ครับก็วงศกรครับ มาถึงก็กดเวลาเลยครับ เจ็ดจุดสี่สอง ครับ First Turf Cup One ครับ แชมป์โลกในรุ่นเล็กครับ ในรุ่น จี พี ทู ล่าสุดของเราครับ ที่ขยับขึ้นมาใน จี พี วัน อ่า เป็นครั้งแรกนะ ขยับขึ้นมาในฤดูกาลนี้ฤดูกาลแรก กดมาที่ เจ็ดจุดสี่สอง เลยนะครับ ก็ทำลายสถิตินะครับ จากที่ พี พี Generation ของภูผาเนี่ยทำลายสถิติของ วี ไอ คิว Victory ไปแล้วครับ ที่ เจ็ดจุดสี่แปด First Five Cup วันไม่น้อยหน้าครับ ทำลายสถิติกลับครับ เจ็ดจุดสี่สอง นะครับ ก็เร็วจริงๆครับสำหรับ First Five Cup วันนะครับ ก็ไปดูการไล่เรียงลำดับเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ First Five Cup วันครับ เจ็ดจุดสี่สอง ครับ ทำเวลามาเป็นอันดับที่สองก็เป็น พี พี Generation เจ็ดจุดสี่แปด แล้วก็แชมป์เก่าของเราครับ Porsche Racing Team Asia แปดจุดหนึ่งสาม ครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ทดสอบเพิ่มครับ แล้วก็ทีมที่ขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่เลยครับ มาทดสอบวันนี้ครับ Army Racing Team ครับ ก็กดมาที่ แปดจุดห้าหก ครับ เมื่อเช้านี้ครับ ก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่นะครับ ก็เขี่ย Hot Shot United หล่นมาอยู่อันดับที่ห้าครับ แปดจุดเก้าหนึ่ง ครับ แล้วก็อีกหนึ่งทีมครับที่กลับมาลงสนามอีกครั้งครับ Magnum Air Force One นะครับ หนึ่งในทีมโรงงานของ Magnum เก้าห้า นะครับ วันนี้โรงงาน Magnum เก้าห้า ครับ ก็ส่งมาแค่คันเดียวก่อนนะครับ มาทดสอบวันนี้ครับ ซึ่งคาดว่าพรุ่งนี้ครับ น่าจะมีมาอีก ห้าหก คัน อีก ห้าหก ทีมในโรงงานครับ มาทดทยอยมาทดสอบครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นในรุ่น จี พี วัน ด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ มันแน่นอนครับในรุ่นนี้ครับ ก็ วี ไอ เค Victory ครับ ยังอยู่อันดับที่เจ็ดครับ สิบจุดศูนย์หนึ่ง เอ็ม วัน Masai Tag Team ครับ สิบจุดสองห้า แล้วก็ เค ซี เอส Tag Racing ครับ ของคัชนามครับ ที่ Take Over ของธรรมสรชัยยะครับ กดมาที่ สิบจุดหกเจ็ด ครับ ก็ อันดับ เจ็ด แปด เก้า นี่ น่าหวาดเสียวครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ครับ โรงงาน Magnum เก้าสิบห้า ครับ ก็จะมีทั้ง Hot Shot Wave หนึ่งสองห้า X Team Hot Shot United เอ่อไม่ใช่ครับ Magnum United นะครับ แล้วก็ Magnum Top วัน หนึ่งสองห้า X Team Magnum Motor หนึ่งสองห้า X Team ที่จะมาทดสอบนะครับ รวมไปถึงที่ยังไม่เห็นเลยนะครับ ทีมจากโรงงาน Bing Bike ครับ ของอาจารย์จีราครับ ทั้ง Bing Bike Twinger วัน Bing Bike Twinger ทู อ่า Bing Bike Six Hour แล้วก็ Bing Bike Fighter สี่ทีมที่ยังไม่ได้ถูกส่งลงสนามนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับ ยังรวมไปถึง พี บี Tag House ของพวินทรัพย์แสงพลอย พี เอ็น พี Ultimate ของพานุพงศ์นะครับ โอ้โห เกือบ สิบ ทีมนะที่เอ่ยมา เพราะฉะนั้นโควต้านี่แย่งกันมันแน่นอนครับ ในรุ่น จี พี วัน ครับ ทีมที่ทำเวลามาได้ เก้า ทีมตอนนี้ก็ยังไม่แน่นะครับ อันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย ถ้ากดเวลามาที่ แปด กว่าๆเนี่ยก็คือ ก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ แม้แม้แต่อันดับที่ สี่ อย่าง Army Racing Team แปดจุดห้าหก แล้วก็ Hot Shot United แปดจุดเก้าหนึ่ง นะครับ ทีมที่ยังไม่ได้ทดสอบเนี่ย เคยกดเวลามาที่ แปด กว่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้แล้วก็ลืนนี้ครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับการรายงานผลการทำ ฟาสต์ แลป นะครับ ทั้งในรุ่น จี พี วัน แล้วก็ จี พี ทู ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับก็จะมีการมาทำอีกนะครับ มาทดสอบเวลาอีกก็เป็นยังไงงั้น เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ